ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ PadubDin อยู่ที่ห้างภาคสันอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งว่าห้างอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ที่ลาวเฮามีคนหลายน้อยขนาดใดเนาะมื้อนี้หั้นเป็นมื้อวันที่หนึ่งเดือนอ่ามังกรปีสองพันยี่สิบสี่เป็นมื้อทำอิฐของปีสองพันยี่สิบสี่นะเมื่อกี้นี้ตอนสวยนี้ PadubDin ไปย่างบ่แม่นไปย่างเนาะขับรถไปจะไปนั่งเล่นอยู่ห้านกาแฟสตาร์บัคนะ ไปสองสาขาแล้วเนาะไปสาขาที่อยู่แคมป์ของคนก็เต็มบ่มีบ่อนนั่งเลยนะแล้วก็ไปสาขาที่อยู่โพนสีนวลคนก็เต็มก็บ่มีบ่อนนั่งเลยก็เลยมาอยู่ที่ภาคสันเนาะภาคสันนี่ก็ตอนมาทำอิฐก็เกือบบ่ได้บ่อนนั่งเนาะแต่ว่าตอนนี้หันคนน้อยลงแล้วเนาะคนก็เริ่มทยอยกลับบ้านกลับเรือนกันแล้วเนื่องจากว่าเป็นช่วงตอนแลงแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา น่าจะเท่าไหร่โมงแล้วห้าโมงแล้วบ่ห้าโมงตอนแลงแล้วบ่เนาะคนก็เลยน้อยลงเมื่อกี้นี่คนหลายหลายอยู่ที่อ่าห้างแห่งนี้เนาะนี่ PadubDin บ่แน่ใจว่าเขาเจ้ามีงานเปิดตัวอหย่างอยู่บ่อนนี้หั่นนะอันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งเนาะคนก็จะหลายอยู่ที่ชั้นหนึ่งกับชั้นใต้ดินเนาะลงไปนี่จะเป็นชั้นใต้ดินเนาะลงไปนี่จะเป็นชั้นใต้ดินนี่คนก็หลายเลยเนาะอยู่นี่จะเป็นโจมาเนาะเมื่อกี้นี่เอาพามาจะเป็นอ่าสตาร์บัค PadubDin ก็มานั่งลิ้นอยู่ที่สตาร์บัคอยู่ที่ภาคสันเนาะเนื่องจากว่าไปแคมป์ของก็ไปโพนสีนวลแล้วเต็มตอนนี้อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าอยู่ที่ประเทศลาวเขาก็จะมีสตาร์บัคอยู่ที่ห้าสาขานะตอนนี้ภายในหนึ่งปีผ่านมานี่เพิ่นขยายไปได้ห้าสาขาเลยอ๋อเวียงจันทน์ประกันภัยเนาะงานเปิดตัวเวียงจันทน์ประกันภัยทุกคนบรรยากาศ อันนี้จะเป็นร้านกาแฟโจมาเนาะโจมาก็เต็มเลยบ่มีบ่อนนั่งเลยทุกคนโจมาก็เต็มเนาะเต็มเต็มนี่คือบรรยากาศอยู่ที่ภาคสันในมื้อนี้อยู่นี่จะเป็นลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็จนบ่มีบ่อนนั่งเลยทุกคนนี่คือบรรยากาศแถวด้านหน้าเนาะอยู่ที่ภาคสันทางพวกนั้นจะเป็นเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะมีคนมาย่างลิ้นก็หลายอยู่มื้อนี้นะแล้วก็คนน่าจะออกไปเที่ยวไปลิ้นอยู่นอกเมืองอยู่ต่างแขวงกันหลายเนาะเนื่องจากว่ามื้อนี้หั้นเป็นมื้อพักของประเทศลาวเฮาอีกมื้อหนึ่งเนาะเป็นมื้ออ่าขึ้นปีใหม่สากลเนาะปีสองพันยี่สิบสี่อ่าคืนที่ผ่านมานี่ก็บุญประตูไซเนาะทุกคนโอ้โหคนหลายแฮง PadubDin ก็บ่ได้ไปเนาะอันนี้จะเป็นด้านหน้าภาคสัน ด้านหน้าภาคสัน เราจะกลับเข้าไปนั่งเล่นอยู่ที่ ในสตาร์บัคนะทุกคน ตอนนี้สตาร์บัคคนก็น้อยลงแล้วตอนเมื่อกี้นี้ประเด็นมาคนหลายแฮง
สองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ด 下一个是二三六七二三六七二三六七
บรรยากาศ
โดยต่อไปเลยเด้อ นะประธานติดตามหมายเลขของตัวไว้ให้ดีเนาะ ต่อไปสองหกสี่สาม สองหกสี่สาม 下一个是二六四三二六四三二六四三。好，那我们看下一个。
อยู่ที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ท่านจะมีคนมาเบิ่งหนังหลายเนาะ
ต่อไปเนาะ ต่อไปหมายเลขสองสามหกแปด
แต่ว่าอยู่ที่ภาคสันนี่จะมีคนมาย่างเลาะหลาย
สอง หกแปด 下一个是二三六八
อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะที่ได้เว่ามาเนาะ
二三六八
คนก็จะหลายอยู่ชั้นลุ่มชั้นลุ่มมันจะมีเป็นฟู้ดคอร์ทแล้วก็มีอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ชั้นลุ่มพุ่นนะ
二三六八在吗？
อันนี้จะเป็นสตาร์บัคสตาร์บัคตอนนี้ก็คนก็น้อยลงละ
ต่อไป เก้าสี่ เก้าสี่เป็นสามโมงเนาะ
สตาร์บัคนะ เมื่อกี้นี้มาคนหลายหลายจนบ่มีบ่อนนั่ง เดี๋ยวนี้คนก็น้อยลง สาขาทำอิฐของ อ่าสตาร์บัคในลาวนะจะอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ เอ้ย อยู่ภาคสันนี่บรรยากาศนะ ก็พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งคร่าวๆ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคน ห้าโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะห้าโมงสิบเจ็ดนาทีตอนแลงแล้ว